เจ้าสิปิดบ่
แต่ว่ามันดอกเบี้ยก็คือกันบ่แม่นบ่
คือกันอยู่แต่ว่า ดอกเบี้ยมัน
เนาะดอกเบี้ยก็คือกันเฮาเอาส่ำใดก็บ่มีปัญหา
คือกัน บ่มีปัญหาเอารายปีก็มีปัญหาดอกเบี้ยมันจำกัน
เอาหา
เอา5 ปีแต่ว่าสมมติฮอดปีนึงเจ้าปิดเจ้าก็เสียเงินแต่
6 เดือน
6 เดือน
โอเคเอา5 ปีนั่นแหละ
เด้
ไอ้หังมีดีได้เด
อให้ห้องเอาเงินเอาทอง้เด้อ
อกวางกว้าง
ให้มีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
ไปขึ้นลงเถื่อได้ ขึ้นย่อง
เกือบ2 ต้น
เกือบ2ต้นเนาะ รายรวมก็สิแม่นประมาณ3ต้นซะเนาะ
แม่นเลย
3ต้นเนาะคันทางใน3ต้นทางนอกก็ต้อง3ต้นคือกันแม่นบ่
เออ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ก็สิมาต่อจากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องก็คือเอารถมาบ้านแล้วก็ต้อง หับรถเจิมรถเนาะซึ่งก็ มีพี่น้องเนาะคอมเมนต์มาหลังจากที่เอาคลิปซื้อรถลงเนาะก็เพิ่นแนะนำมาว่าให้เอาอิหยังก็หมากไม้อิหยังมาใส่แต่ว่าบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเจิมไปเรียบร้อยเฮ็ดพิธีหับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งก็ รถคันนี้เนาะก็ ด้วยความหวมแห้งหวมใจของครอบครัวเนาะ มีแต่คนอยากให้ซื้อรถวีโก้เนาะพี่น้องก็เลยได้ซื้อเนาะแต่ว่าเราก็บ่ได้ซื้อเงินสดเนาะซื้อเงินผ่อนก็ผ่อนอยู่5 ปีเนาะดอกเบี้ยก็ 1.1% เนาะแต่ทิพย์คิดว่า จะบุกบืนให้มันหมดภายใน1 ปีเนาะพี่น้อง <laughs> คันหมดภายใน1 ปีหั้นเพิ่นจะ ไหมดอกเบี้ยเนาะไล่ดอกเบี้ยแต่6 เดือนจะบ่ได้ไล่ดอกเบี้ย เต็ม5 ปีหั้นเนาะแล้วก็เราก็จ่ายไปเกิน 30% เนาะซึ่งก็เงินที่ได้มาเนาะ <laughs> ก็คือเป็นเงินที่แบบแฟนคลับเนาะสองท่านหรือว่าพ่อฮักทางพู้นทางต่างประเทศเนาะเพิ่นช่วยมาสองคนก็ คนละ พันดอลลาร์เนาะแล้วก็มีเงินเก็บส่วนตัวของทิพย์เล็กน้อยแน่แล้วก็มีเงิน อัน เงินที่เงิน 2,000 ก็คือเงินแฟนคลับเพิ่นช่วยบ่ดำเนาะให้เฮ็ดเรือนแต่ว่าพอดีเพิ่นก็อยากได้รถก็เลยลมกับ ทางแฟนคลับว่าสิเอามาซื้อรถก่อนเนาะ แล้วก็ ก็มีเงินแม่ตืมน้องตืมอิหยังจั่งซี้ช่วยกันมาเนาะแล้วก็คือรถทิพย์หั้นน้องผ่อนต่อก็เพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิจ่ายทิพย์เดือนเท่าใดเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ถอกมาส่วนหนึ่งแหละเนาะ <laughs> เงินที่จะเฮ็ดเรือนเนาะพี่น้องเอามาถอกซื้อรถก่อนเพราะว่าอยากได้แรงเนาะซึ่งก็เลยไป ผ่อนตามที่พี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะซึ่งก็ ดีใจเนาะแม่ก็ดีใจแฮงที่ได้รถคันนี้เนาะพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่ามาฮอดจุดที่แบบอิหยังก็เฮ็ดให้ความฝันของแม่เป็นจริงเนาะเพราะว่าเรื่องรถนี่เฮาลมกันมาตั้งแต่ที่ยังบ่ทันเรียนจบม.6 เนาะว่าถ้าใหญ่ไปก็คือจะซื้อรถให้พ่อให้แม่ขี่ได้ขี่เนาะต้องได้ขี่จักมื้อหนึ่งก็เว้าไว้จั่งซั้นแต่พู้นแม่ก็ยังบ่ลืมจักเทื่อ <laughs> ก็คือเพิ่นก็อยากได้เนาะแต่ว่า นอกจากทิพย์ก็บ่ฮู้ว่าสิให้ไผเป็นคนซื้อแล้วหั้นนะเพิ่นก็ความหวังอยู่ที่ทิพย์เนาะซึ่งก็ถือว่าเฮ็ดให้แม่ภูมิใจได้แล้วเนาะพี่น้องก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะที่ช่วยเหลือมาแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดคอยเบิ่งคลิปคอยเบิ่งกิจกรรมที่เฮาเฮ็ดเลยมาคอยสนับสนุนเนาะซึ่งก็พ่อแม่พี่น้องบ่เคยปะทิ่มยามทิพย์เข้าโรงหมอก็พี่น้องช่วยเหลือมาเนาะยามขาดเคินยามหยังก็ช่วยเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดก็บ่ฮู้สิตอบบุญแทนคุณอิหยังจั่งใดเนาะพี่น้องก็คือดังเพลงที่เฮาเว้าออกไปเนาะก็คือจะขอตอบแทนด้วยความดีแล้วก็มีเมตตาต่อผู้ที่ด้อยโอกาสหรือว่าผู้ที่ยังขัดสนกว่าเฮาเนาะเรื่อยไปเนาะพี่น้องค่ะ จะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศต่อเลยเนาะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุมื้อนี้หันนางอันนั้นเช้าทิพย์ป้าทิพย์เพิ่นซื้อรถมาใหม่แล้วก็มาสิมาหับห้องแล้วหับห้องก็ดองสู่แล้วผู้ขาขอ <coughs> สังเคเทวดาผู้รักษาภูมิสถานที่นี้ แล้วก็ขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระปิตามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า ขอจงเสด็จลงมาปกผักหักษาเหลื่อมงามคำสู้มาอำนวยอวยไส้ให้นางทิพย์สื่อรถมาในมือนี้มือสั้นวันดีมือสั้นวันสอบมือประกอบวันงามมือกว้างมือขว้างมือหังมือมีมือล่ำมือรวยมืออยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขเงินคำไหลหลังเขาเขาหนามไหลหลังโฮมผู้รักแลนมาให้ผู้ใบแลนมาปั้นให้มีโชคมีลาภเด้อแล้วคือพอปูอัน
ไปจุดธูปอยู่บ้านละไปกอบแล้วบ่ลูก
<coughs> คือพอปูอั
ไปจุดธูปบอกแน่ละ
นนั้นท่านหม้อน้อย
ดำเอ้ย
เพื่อนผู้เป็นพอหักษาอยู่ในที่ถิ่นในท่านหับโหลดได้โหลดได้ล่างได้
จุดธูปแล้วบอกพอว่าหับโลดเด้อ ไปขอบอกแม่เจ้านั่นแม่ไป
แล้วก็ให้เบิ่งลูกเบิ่งเต่าและให้อำนวยอวยไส้ให้ลูกให้เต่าหันอยู่ดีมีแห
ไอ้ใส่ก็ให้เทิง้พังนั่นแล้วให้
ง ให้ขึ้นมงมงบ่ให้ลงจากเถื่อเด้อให้
ให้ร่ำให้รวยให้ใน
ไปมาทางใดให้มีผู้นำหน้าถือตาให้มีผู้นิยมชมพร
เงินได้คำไปบ้านนี่
ให้เท้าอ้อยห้าพญาอ้อยใช้เงินค้ำได้หลังเขาเขาหนามได้หลังโฮมผู้รักและมาให้ผู้ใบและมาปั้นให้มีโชคมีลาภให้การกุงหึงเฮืองให้มีแต่ความสุขความเจริญให้ร่ำให้รวยในนางเอ้ยขึ้นมุ่งม่งบ่ให้ลงจากเถื่อเขาบ่ให้ขาดแรงแกล้งบ่ให้ขาดหมอแล้วให้บุญกุศลมาค้ำมาสู่คุณพระปิตามารดาศีลธรรม
สาธุแต่ ไปนำหนามานำลังมาขังมาบ้างตลอดปลอดภัยไปทางใดก็ได้
พ่อแม่ตานายพ่อเฒ่าแม่เฒ่าปู่ย่าตานายนี่ก็ได้ ให้ซอยให้สู้ลูกหลานให้ค้ำคูณมูลขึ้นเบิ่งแย่งเด้อ
ให้ขับให้คูนเบิ่งแย่งแล้ว ไปก็ดี
สาธ
ไปทางใดก็ดี
ุ
โอ้ยอย่าตามน้องเอ๋ยฮะนะ
ไปลงเฮาก็ได้บัดนี้
ชุมมั่มแนมเด้อหน่อยเด้อชามโตนี่เด้อ
ไปไหมเนี่ย
มันเห็ดเลยได้หัน
มาหักษาสามโตนี่
ป้าใหญ่หันได้มันอ่ะนะอามาสิถือกันบ่
เอา ไปสิถือทั้งคันหมากให้คันเอาเงินเอาคำคือเพิ่นว่า บ่ว่าถือคันหมากเพิ่นว่าคันหมากแล้วคันเงินคันคำ พออีสาบ่ทันมาเนาะ
เออยังออกไปพอแล้วก็ห่างเขา
เอาไว้นี่เนาะคันหา มาหามห้องก็ต้องสูแล้วมาย่ามาเจ้าค่ะ มาหอดเฮือนถึงชาติแล
อ้าว้
วแล้วก็มีคันหา มีอัน
กันหามีน้ำอบน้ำหอมแล
น้ำอบน้ำหอ้มขี้เหม็นจินน้ำมันมาหามห้องก็ต้องสู่นางเอ้ย
ว นั่นนะก็ดี มาหาห้องให้อยู่ดีมีแห้งนั่นก็ดี
เจ้ามาหับใส่ได้ในขอบในครัวอันนี้มาแล้ว
ให้คำให้คูณให้ลูกให้ล้านให้เจ้าของได้
ให้คำให้คูณได้ คำคูณให้นางทิพย์ผู้เป็นเจ้าของนี่แหละ
คำคูณแล้วไปทางใดก็ได้ให้ตลอดปลอดภัยได้
ไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยให้
ให้อยู่ดีมีแห้งได้มันหันมาแล้วก็มาขำมาคูณเจ้าของ
มาคำมาคูณได้
เพื่อนชาติแต่ละคนละคนไปมากก็ให้มัน
เหยียบได้ไหม
อันนั้นได้ให้มันหอดมันถึงเพื่อนถึงชาติได้อันนั้นอันนี้บ่ให้
หัน ให้คำคูณมูลขึ้นได้ผู้เจ้าเหยียบเจ้ามาหับใส่แล้วก็ให้หับใส่บ่ให้ท่ามหาเงินหาคำได้ให้มาเลี้ยงเจ้าเลี้ยงจอมหาเงินหาคำเลี้ยงเจ้าเลี้ยงป้อนให้อยู่ดีมีแห้ง
มี มาเลี้ยงเจ้าเลี้ยงจอมให้อยู่ดีมีแห้งมีเงินมีคำได้
อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่ใส่ก็ได้
การกุงหุงเฮืองได้แต่นี่ต่อไปให้มีโชคมีลาภเด้
เขาขวางเขาควางแหละลูกเต่าก็ได้
อ เงินคำผู้รักแล้วมาให้ผู้ใบแล้วมาปั้นอยู่ใต้อยู่เหนือแต่ใช่ก็ให้มาขำมาคูนขึ้นในนี่เด้
ให้มาคำมาคูนมูนขึ้นได้นะว่าแล้วก็คำค
อเอาคำคูนมูลขึ้นได้ ผูู้เก่าเอาควันเลยได้มื้อนี้เห็นเด้อมาหอดเฮือนหอดชานผู้เจ้าผู้จอมแล้ว
นคำคูนเด้ออ้าวอ้าวอ้าว เงินถึงชาติและหาบห้องอะไรได้บาดนี้ให้คำให้คูนได้
หำห้องก็ต้องสู่แล้วคำคูนมูลขึ้นได้
บ่ได้ว่า อันนั้นอันนี้ได้หอดแล้วก็หาบโดดได้เด้อ
บ่ให้ถามหาเงินหาคำได้เด้อให้เจ้าหันเป็นผู้มาหาหับใส่นี่
หาบห้องอะไรให้เจ้าผู้มา
บ่ให้ควงแผ่แบ่ส้นได้นี่หมู่คอยนี่และเป็นเจ้าเป็นจอมนี่
เงินหาคำให้ได้ ไปทางใดก็
คำคูณมุ่นขึ้นได้ทำมาขาขึ้น
ไปทางใดก็ไม่มีอันผ่านม่านบ่จะ
ไปทางใดให้มีผู้นำหนาถือตาบ่ให้มีเพจ
มาเบียดได้ไปทางใดก็ตลอดปลอดภัย
ตันทางบ่ให้มีล่างตันหนาได้ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ให้หอเทือนเทิงชาติอะไรก็อยู่เย็นเป็นสุขไป
ร่ำรวยให้หังให้มีให้กว้างให้ควางแล้วแต่นี้ต่อไปสีหลังสีสวยได้ ขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระปิตามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าและเทวดาผู้รักษาถิ่นฐานภูมิสถานที่นี่เจ้าถิ่นเจ้าท่านขอให้มาอำนวยอวยไส
เอา แล้วก็ปกนั่นแล้วให้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
ให้หังให้มีให้กว้างให้ควางปกผักหักซาเหลื่อมง่ำขำสู้แล้วเมื่อทุกต้นทุกคน
ไปทางใดก็ให้เหรียญไล่ดีบ่ให้ของให้ค่าไปบ่ให้
ให้ชนะผะแผ่ไปใช้ก็ได้ให้มีแต่ผู้นำหนาถือตามีผู้นิยมชมพร
ค่ามาบ่ให้ของแล้ว ไปทางใดก็ดี หอเทือนเทิงชาติ
ให้มีโชคมีลาภเด้อร่ำรวยร่ำรวยเด้ออ่ะฮดชงมาเนี้ย ฮดชงหลังสวยเด้อคำคูณมูลขึ้น
คูณคำคูณเด้อน้ำอดน้ำหอม หลังสวยเอาหามห้องอะไรได้บัดนี้ได้มาอยู่เฮือนอยู่ซ่านมาอยู
หำห้องกระดองสูแหละ เป็น่เจ้าเป็นจอมได้บัดนี้หัน
ภูมิลำเนาอยู่พี่ได้
มาหอเทือนหอชาตินะผู้เจ้าผู้จอมหดชงหลังสวย
อยู่เฮือนอยู่ซ่านมาเบิ่งนี่แหละผู้เจ้าผู้จอมจะแลอยู่ในนี่นี่มาขับมาคูนบ่ได้ให้อัน
ให้หังให้มีบีบได้ไหมล่ะ
นั้นอันนี้ได้มาให้คัดให้ของไปมาให้สะดวกสบายไปมาให้ข้ามาบ่ให้ของได้เด้อให้ลองไปหาเทือนเทิงชาติไปหังมีดีได้เด
หังมี อันนี้ เด้ อให้ห้องเอาเงินเอาทอง้เด้อ
อกวางให้กว้าง
ให้มีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
ไปขึ้นลงจากเถื่อได้ ขึ้นย่องย่องละเด้อเอา อยู่ดีมีแห้งละบัดนี้หอเทือนเทิงชาติเลยหาบห้องอาคักแน่แหละเจ้าอยู่ชุมกินเย็น
สีล่างสีสวยหดชงเด้อมาหอดเฮือนหอดชาติแล้วผู้เจ้าผู้จอม
หาบห้องอะไร
เด้อคือนางทิพย์ในให้กการกุงหุงเฮืองแล้วได้รถคันนี้มาแล้วให้แต่มีโชคมีสลาภให้ร่ำให้รวยได้
อันนี้ต่อไป มีโจมีหลาบให้ถึกหรือถึกเบอร์ได้
ผู้รักแล้วมาให้ผู้ใบแล้วมาปั้นให้มีแต่ค้วาม
มีเงินมีคำแล วบัดนี้
สุขความเจริญสุขกายสุขใจเด้
เดี๋ยวหาหลังสวยละอันใดก็ได้ให้คำให้คูณ
อ ให้คำคูณมูลขึ้นเด้อ
ยังก็ได้
ผู้รัก แลนมาให้ผู้ใบแลนมาปั้นทางเนื้อแลนมาสวย เงินสวยทองได้ให้ร่ำรวยคำคูณ
ด้วยได้บัดนี้
หดช่วงหลังสวยพวงมาลัยนี่แล้วผู้เจ้าผู้จอมหับห้องกระดองชูนี่แล้ว
ห้องอะไรบัดนี้ มันจะได้
ขอให้หังให้มีให้กว้างให้คว้างการกุงหงเฮือง
มีกว้างให้กว้าง
มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขได้ไปมาทางใดไปบ่ให้ค่ามาบ่ให้ของ
ได้แล้ว
ให้หอดบ้านเทิงเฮือน
ตลอดปลอดภัย
หดชงหลังสวยจักล้านก็ได้
ให้มี
ให้คำให้คูณเด้อมาคำมาคูณ
มาผ่านม่านมาเบียดได้เมดกวาดนี้เมดเลยเด้อหาปีใหม่ได้อันนี้ได้มากก็หาปีใหม่จะนำกับปีใหม่ออกมา
ให้มีแต่โชคแต่ลาภคำคูณมูลขึ้น มีโชคมีลาภได้แต่นี้ต่อไปแหละมาอยู่น้ำผู้เจ้าผู้จอมและอันนี้เป็นผู้เจ้าผู้จอม
หาบโศกหาบชัย หอดแลหอดเรือนทั้งชาติผู้จับผู้จอมจะแล้วผู้สิหักชมหักชาผู้สิผ้าหาเงินหาคำ
แล้วก็เจ้าก็เป็นผู้หับใส่แล้ว ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขมีโชคมีลาภ เด้อปะกลุ่มชุมเย็นใดอันนี้มาแล้วเป็นของขำของคูณได้
อันนั้นก็ได้ คำของคุณประจำเพื่อนและเฮ้ย
คำคูณมูลขึ้นบ่ให้มี
เป็นผู้พาหาเงินหาคำได้บ้านนี้
ศัตรูหมู่ม่านมาเบียดมาเบียนใดเด้อให้มีแต่ของขำของคูณร่ำรวยคำคูณ อ่ะปะกลุ่มชุมเย็นให้มีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจมันยืน
เนี่ยก็มันเอาคืน 6 9อันนี้ 7 9
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ อ้าวผู้เจ้าเองหันบ่ฮด มาขำมาคูน มีแต่เงินแต่ทองไปใช้มาใช้ก็ให้
อ้าวมาค้ำมาคูณสิ
ได้แต่เงินแต่ทองให้มีผู้นำหน้าถือตา
ค้ำคูณนู้นขึ้นแล้วก็ว่าจังซี่แหละ แต่งขวัญนี่แหละแต่งขันห้าต้นหับจับเอาแล้วมาค้ำมาคูณเนี่ย
โอ้บ่กินข้าวบ่งามมา
คูณเจ้าคูณเข้าคูณของคูณเทือนคูณซานอุอะมุมะมูลมาอุอะมุมะมูลมาอุอะมุมะมูลมาไสยะตุภะวังไสยะมังคะละไสยะมหามงคุณ คูณคูณคูณ
ต้องมุขะโทไนทองมุขะโทไดโทไดก็ดี ขอจงให้ทานทั้งหลายผู้นี้จงพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย พ้นสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรพ้นโทษโทสามัคขยะปุญญาญโนอิติปิโส ภะคะวาข้าพระเจ้าสักไว้จงพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรพ้นโทษโทสา มัคขยะปุญญาญโนอิติปิโสภะคะวา ข้าพระเจ้าทักไว้พระลักขะขอจงให้ทานทั้งหลายผู้นี้จงพ้นทุกข์พ้นโศก พ้นโรคพ้นภัยพ้นสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรหายโทษโทสามัคขยะปุญญาญโน
ก็หลังจากแล้วพิธีแล้วเนาะพี่น้องก็พอดี จะพาพี่น้องไปเบิ่งหอแจก บ่แม่นหอแจกเนาะ เอ้ยกุฏิว่าตอนนี้เพิ่นสร้างฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องก็บ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งโดนโดนละ ตั้งแต่เทื่อก่อนๆโดนแล้วเนาะบ่จื่อว่าตอนใด อันนี้ก็คือหอแจกเนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นสร้าง ซึ่งตอนนี้ได้ยินยะฐานว่าทางในหันเริ่ม โบกแล้วเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้โบกแล้วเทื่อ เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งทางนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือรอบนอกนี่บ่ทันได้โบกเนาะพี่น้องโบกแต่ทางในเบิ่งว่าทางในเพิ่นแล้วหรือยัง อยู่วัดนี้ก็คือว่า จะมีสามเณรหรือว่ามี ครูบาหลายองค์ เป็นวัดป่าเนาะพี่น้องคือทางนอกนี่บ่ทันได้โบกจักดีเลย เห็นยะฐานว่าน่าจะได้ใส่ประมาณ2ต้นเนาะ สำหรับโบกทางนอก ทางในนี่ก็ ผ้าครั้งนี้ บ่ทันได้แล้ว ครั้งนี้โอ้หากะโบกได้ครึ่งหนึ่ง ใกล้ครึ่งแล้วเนาะโบกใกล้ครึ่งแล้วทางใน ยัง1 2 3 4 5 6 7 8 9ยังเก่าปอง ประมาณจักสอบนี่สั่ง ใส่ต้นใส่ปูนอีกจักสอบนี่
เนี่ย
แม่นแม่น
เกือบครึ่งต้นแล้ว
อันที่เลื่อนนี่บ่
เออ
เกือบครึ่งต้น
บ่ได้ไล่ทางนอกไหม
แม่นเกือบครึ่งต้นคือผ่านมาที่โบกแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ปองนี่มืดจักต้น มืดจักศพ
ข้างในบ่
แม่น
เกือบช่องต้น
เกือบ2ต้นเนาะ รายรวมกับซีเมนต์ประมาณ3ต้นซะเนาะ
นั่นแหละ
3ต้นเนาะคันทางใน3ต้นทางนอกก็ต้อง3ต้นคือกันแม่นบ่
เออ ข้างนอกก็ สำคัญแหละ
โดย อ๋อ อันนี้เนาะพี่น้องก็คือบ่ทันได้โบกส่วนบ้านปงเหยี่ยมนี้มีแล้วบ่ยังบ่
ครบมาแล้ว
โอ้บ้านปงเหยี่ยมมีแล้วเนาะ โอเคมีแต่ปูนโบกยังบ่พอซื่อๆตอนนี้ปูนโบกยังบ่ทันพอเทื่อเนาะพี่น้องทิพย์คิดว่ายะถานว่าประมาณ2ต้นทิพย์คิดว่าประมาณ3ต้นเนาะจึงสิพอ นี่ก็คือกุฏิที่ว่า เพิ่นสร้างบ่ทันแล้วเนาะ ปูนยังบ่หลายเพิ่นซื้อมาใหม่หั้นนะ เนาะพี่น้องก็สิอัปเดตไว้เพียงเท่านี้เนาะซึ่งมื้อนี้เราก็พารถมาเฮ็ดสูตรรดน้ำเนาะมาเจิม ก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องสำหรับท่านใดที่อยากร่วมทำบุญหรือว่าอยากร่วมสมทบทุนช่วยเหลือวัดโพนงามแห่งนี้ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี ไปแม่ไปขายตู้ถา
ติดตกของ
ทุกคนครับ
บ่งาม ลองรถ บ่งามเนาะ บ่งามกันเลย เสียงมัน ตาเสียง ผู้สาวแห่งอันนี้ งาม ตาแต่ว่า บ่งาม บ่งาม โอ้บ่เฮ็ดก็ได้พ่อเอ้ย ตืมตัวนี้แล้วก็แล้ว ขี่ไปซะ ให้นั่งก็ขับนี่ค่ะ
เป็นยังพวกขับแบบเดียวกัน
อือฮึ บ่ให้ลองรถเขาเจ้า
ไว้ลง มันไปได้มันผักเท่าไหร่
อืม
<laughs> มินอันนี้ <laughs>
อยากงามสองล้าน
ไอ้หน่อยไอ้หน่อย
หือไปไหม
<laughs>
สวยนะเนี่ย บ่งามมันเป็น สองข้างล่างกับบ่งาม
เหงาอยู่คือปลาโด
คืออันรุ่นเดียวกันนะตอนตัดสิบทองกับต่าง
<laughs> โอเคอยู่ได้ดำ เอาอันนี้แหละ
คันนี้แหละลองจับเอาฟังเสียงจับ
<laughs> ว่าขากไอ้เรื่อยหน่อยไว้ให้หน่อยคน
ค่ะโอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวหนังก็ได้หนังเสียงดังเขาแม่
อีกแล้ว
ลงไม่หมดนะ
อีกจำยาวเลย
ยัง
แต่ล่างนั่งกัน ตัวนี้ก็ขับอยู่
เออเอาคันนี้
เสียงจักมันนิ่มกว่า
แต่ว่า
จ่ายชดก่อนด้วยได้
ไปเบิ่งเงินกับเราก่อน อันราคาเท่าไหร่นั่นน่ะ
บ้านนี้เด้อเจ้าจิผ่านหยังล่ะมันมีระบบของเขามีไฟแนนซ์เนาะกับธนาคาร
อ้าวอย่าหูทั้งสองระบบก่อนว่ามันสิต่างกันจังได
เอาตัวนี้เบิ่งไฟมันหุงแล้วมันบ่ได้
วันนี้เจ้าสิจ่ายเท่าใดสมมุติว่า
อันดาดำเท่าไร
บ่
โอเค
นี่แต่ว่าเขาว่านั่นก็เขาจะเฮ็ดสัญญาไว้เลยและ รถแล้วจะมาเอาจะมักสีขาวนี่เนาะ
โอเค แม่น แต่ว่าแป้งไหมมืดติ
อุปกรณ์นะเครื่องแถมในรถนะครบมาติอุปกรณ์
ครบหมดงามแล้วนะตีเอามือมาเบิ่งรถเนาะมือ
ยังสะกัวกะลอกกะลิกอิหยังกระแจมีครบหมดเนาะ
ครบหมดอย่างมีกิ๊กอย่างจะกลัวกุญแจยังก็แถมให้เจ้าไม่มัดเนาะเอาไม่ให้เจ้าเลยกิ๊กกุญแจอย่างจะกลัวบัดนี้ มือมาเอารถออกเดี๋ยวเจ้าต้องกวดเช็คละเอียดหมด40รายการขอให้เจ้าเบิ่งหมดระบบฟืนระบบไฟระบบเบรกระบบคลัตช์ต่างๆถือว่าเจ้าตีเอารถถือว่า มีแต่ไปมีแต่ขับมีแต่ขี่บ่ต้องแปลง
ครับกับบริษัทหลายเนาะ
ละเอียดเลยนะคือลูกค้าคอยนี่ต้อง คอยให้ลูกค้ามั่นใจเวลาเอาไปบ่ต้อง
บ่ อันนี้ต้องขอบใจอ้ายเพิ่นเด้เพิ่นพามาเฮานี่บ่รู้จักเลยมีแต่อ้ายเพิ่นพามาแล้วเฮามาเนาะ
เพิ่นก็มาใช้บริการเฮาได้ เพิ่นนี่เพิ่นก็มาใช้บริการเพิ่นก็พาคนมาหลายคนแล้วเพิ่นก็อยู่ในสวรรค์เนาะอีกอย่างคือแถวเมืองชนบ่
โดย แม่
ล่าสุดก็ไอ้บุญล้อมเรามาเอารถน้ำคอย
โอ
อ้ายบุญหล่อ
้
พระเจ้าบ่ บุญล้อมเรา
เออ
เป็นท่าน
อยู่
แพทย์บ่
หมอบ่ เป็นแพทย์บ่
เอา
มีแต่ว่าเฮากันนั้นนะไม่เฮ็ด สัญญากับเพิ่นมีแต่ว่าแล้วนี่ประมาณบ่เกิน2มื้อ
เบิ่งว่ารถมือได้มือออกรถงาม
มีแต่ชุมเจ้าหามื้อมันเนาะหามื้อแล้วมาแจ้งเฮาอีกบัดนึง
โอเค
เจ้าสิเอาซื้อเป็นของบริษัทเลยก็ได้มันเป็นป้ายเหลืองนะมันเป็นป้ายขาวคือโคลาวได้
อาๆ
มันเป็นป้ายเหลืองให้เจ้าเลยได้ อีกอย่างเวลาเจ้าจะไปทอกไปไทยก็ได้บ่เกี่ยวกับดาวบ่ดาวแล้วนะ
อืม เออ
ถือเฮ็ดพาสปอร์ตไปไทยได้
โอเค
บ่จำเป็นต้องว่าต้องจ่ายสด
หมายถึงเราอยากรู้แต่ว่าเวลาเราโอนน่ะมันบ่ยุ่งยากบ่โคนลาว่นี่
บ
ซื้อวันที่4เดือน1เราได้ปลายท้ายเดือน9
อันนี้สมมติจะปิดไฟแนนซ์เฮาเฮ็ดมื้อเดียวก็แล้วได้โอนบ่มีปัญหานะ
อ๋อโอเคซั้นก็บ่
มีแต่ว่าค่าโอนหลังจากเจ้าจ่ายหมดแล้วค่าโอนนี่ เจ้าเป็นคนจ่ายเอง
โอ้เราบ่คิดว่าทางร้าน
แม่น เฮาถ้าเจ้าจ่ายสดนี่ค่อยโอนให้เจ้าเลย
อ๋อคัน
เฮาเป็นคนจ่าย
โอเค
วันนี้เดี๋ยวนี้เฮาได้จ่ายให้เจ้าแล้วนี่
อาๆ
เสียค่าโอนให้บริษัทนี่ค่อยเป็นคนจ่าย ถ้าโอนเป็นชื่อเจ้าแล้วเจ้าจ่ายเองอันนี้ถ้าเป็นเจ้า
โอเคแพงบ่
ถ้าเจ้าขายสด
เวลาเขาโอนไปซื้อเรา
10,000 บาท
10,000เนาะ
หมื่นเบิ่งเพราะว่าอันนั้นนี่เฮาก็ได้ชิปปิ้งเฮาอัน
โอเค
นั้นให้ก็ได้
อา
คืนให้ก็ได้บริษัทเฮา
อันน่ะโอเคแต่ว่าอันนั้นเวลาจ่ายนี่ต้องจ่ายเป็นบาทแม่นบ่ตัวไฟแนนซ์นี่
แม่นจ่ายเป็นบาท
โอเคอา
มีแต่เฮามาเฮ็ดไว้เพื่อบ่การเสียเวลามีแต่เจ้าเมื่อเซ็นไว้ท้า
โอเคตัวเลขหั้นบ่ให้เขียน
บ่เขียนก็ได้มีแต่มือเอารถออกเขาจะเขียนตัวเลขใหม่
โอเค
เบิ่งเขาสิโทรให้บริษัทเขามาเฮ็ด
ระยะผ่อนนี่จะเสียประมาณ
เอาอะนะแต่ว่ามันดอกเบี้ยก็คือกันบ่แม่นบ่
เจ้าสิปิดบ่ คือการอยู่แต่ว่า ดอกเบี้ยมัน
เนาะ
คือกัน
<laughs> ดอกเบี้ยส่ำกัน
ดอกเบี้ยก็คือกันเราเอาส่ำใดก็บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาเอารายปีก็มีปัญหาดอกเบี้ยมันจำกัน
เอาหา
เอา5 ปีแต่ว่าสมมติฮอดปีนึงเจ้าปิดเจ้าก็เสียเงินแต่
6 เดือน
6 เดือน
โอเคเอา5 ปีหั้นแหละ
หรือว่าจะเอา4 ปี3 ปีก็แล้วแต่
มันต่างกันจั่งใดเอ้า
มันต่างกันอยู่บนว่าเจ้าได้จ่ายทุนน้อยนี่แหละเอารายปีได้จ่ายน้อย
บ่จ่าย จ่ายทุนน้อย
มันเดือนเท่าไรเจ้าก็ไล่
ดอกเบี้ยนะส่ำเก่า
ดอกเบี้ยสำคัญเจ้าก็ไล่รถนี่แอนนะเจ้าไล่1 ปี2 ปี3 ปี4 ปี5 ปีให้เบิ่งว่าถึงเดือนเท่าไร
โอ้มันสิจ่ายก็หลายขึ้นซื่อๆแม่นบ่
มันสิจ่ายต้นทุนหลายขึ้นเอาหน่อยปี
โอ้บ่เอา5 ปีหั้นแหละ
42 เดือนเฮาบ่ได้จ่ายเฮาบ่ได้เสียดอกเบี้ยนะ
อืม โอเค
เนาะแม่นบ่42 เดือนถือว่าเจ้าบ่ได้เสียเขาตัดถิ่มหมดเลยบ่ซีเรียสตัวนี้นะ
18นี่ก็เหลือ42 เดือนเฮาถิ่มเลย
ตัวนี้ละ มันได้เปรียบ42 เดือนเจ้าบ่ได้จ่ายเขาเด้เจ้าจ่ายแต่ต้นทุนให้เขาดอกเบี้ยเจ้าบ่ได้จ่าย เพราะเอานะเพราะยืม
อ่า
เขายังอยากยืมอยู่เดี๋ยวนี้
คันยามข้อยเจ็บข้อยไข้ก็อนุโลมติ
ก็บ่ได้เสียหยังคือว่าเขาเสียค่าปรับกันหน่อยๆโอ้ยเงินสะดอกเจ้านะ ได้หลายเจ้าเก่งอยู่
เก่งจังได๋ยังบ่ทันได้รู้จักกันซ้ำ
เก่งเก่งเก่งได้เบิ่งเล่าอันนั้นอยู่ เบิ่งคอยล้มลูกค้าท่านนี้ก่อนบอล
เด้แต่แก้วเจ้า
บ่รถบ่ได้